สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นวันพุธที่ห้าในสัป สัปดาห์ที่ห้า เป็นวันพุธในสัปดาห์ที่ห้า เทศกาลมหาพรตนะครับ วันนี้ เป็น บทอ่านจากคำบรรยายเพลงสดุดีโดยนักบุญออกุสติน พระสังฆราชหัวข้อบอกพระเยซูคริสต์เจ้าทรงอธิษฐานภาวนาในเราเพื่อเราและพระองค์ทรงเป็นเป้าหมาย คำภาวนาของเรานะครับก็มีบันทึกไว้ ช่วงหนึ่งนะครับจะนำมาอ่านให้ฟังก็บอกว่า ฉะนั้นเราจงรับรู้เถิดว่าเสียงของเราอยู่ในพระองค์และเสียงของเรา ของพระองค์นั้นก็อยู่ในเราเมื่อกล่าวถึงบางสิ่งโดยเฉพาะ ในพระทำนายเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งดูเหมือนเป็นสภาพต่ำต้อยไม่สมกับพระเจ้า เราต้องไม่รีรอที่จะเชื่อเช่นนั้นเพราะพระองค์ไม่ทรงรีรอที่จะรวบรวมเรา กับพระองค์ สิ่งสร้างทั้งหลายเป็นข้ารับใช้ของพระองค์ โดยเพราะโดยพระองค์สิ่งสร้างทั้งหลายได้อุบัติขึ้นมา เราเชยชมพระสิริรุ่งโรจน์ของเทวภาพของพระองค์ เมื่อเราฟังพระวาจาที่ว่าแต่ปฐมกาลพระวจนะก็มีอยู่แล้ว พระองค์ทรงอยู่ในพระเป็นเจ้า และพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าพระองค์อยู่ในพระเป็นเจ้าตั้งแต่ปฐมกาล พระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งและไม่มีสิ่งใดเลยที่มีขึ้นโดยพระองค์ไม่ได้สร้าง เราเพ่งมองพระเทวภาพของพระบุตรของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ใหญ่ยิ่งสุดยอดและอยู่เหนือความยิ่งใหญ่ทั้งหลายของสิ่งสร้างของพระองค์ ในพระคัมภีร์บางแห่งเราพบว่าพระองค์ทรงถอนใจทรงอธิษฐานภาวนาทรงถวายพระพรและขอบพระคุณ เราไม่แน่ใจว่าถ้อยคำเหล่านี้กล่าวถึงพระองค์เพราะจิตใจเรามักจะรีรอที่จะลงมาพบพระองค์ในระดับที่ต่ำต้อยเช่นนี้ เพราะเราเพิ่งได้เชยชมพระองค์ในพระเทวภาพคล้ายกับว่าเราถือเป็นการสบประมาทพระองค์หากเรายอมรับว่าถ้อยคำเหล่านี้เป็นถ้อยคำที่กล่าวถึงพระองค์ซึ่งเราสนทนาด้วย เมื่อเราอธิษฐานภาวนาต่อพระเป็นเจ้าเป็นธรรมดาเรารู้สึกว่าเป็นการเสียหายและพยายามเปลี่ยนความหมายกระนั้นเราไม่พบอะไรในพระคัมภีร์ซึ่งไม่เป็น มาเกี่ยวกับพระองค์และไม่มีอะไรที่ทำให้เราแยกจากพระองค์ความคิดของเราต้องตื่นอยู่เสมอสำหรับ เฝ้าระวังความเชื่อเราต้องยอมรับความจริงว่าผู้ซึ่งเราเพิ่งเชยชมธรรมชาติพระเป็นเจ้าของพระองค์พระองค์นั้นได้ทรงรับธรรมชาติของคนรับใช้มาเป็นของพระองค์ด้วยพระองค์ได้ทรงกลับเป็นมนุษย์ อยู่กับมนุษย์เหมือนมนุษย์ทั้งหลายพระองค์ได้ทรงถ่อมองค์ลงจนน้อมรับความตาย ในเมื่อพระองค์ถูกแขวนอยู่บนกางเขน ก็เพื่อให้เป็นไปตามถ้อยคำของผู้ประพันธ์เพลงสดุดีว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า เหตุไฉนจึงทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าเรา เราอธิษฐานภาวนาต่อพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้า พระองค์ทรงอธิษฐานภาวนาเพื่อเราในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นคนรับใช้ในกรณีที่หนึ่งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระผู้สร้างในกรณีที่สองพระองค์ทรงเป็นสิ่งถูกสร้าง พระองค์ผู้ไม่ทรงรู้จักเปลี่ยนแปลงได้ทรงรับธรรมชาติของเราเพื่อจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติอันนี้พระองค์ได้ทรงบันดาลให้เรากับพระองค์เป็นคนเดียวกันคือศีรษะและร่างกาย เราอธิษฐานต่อพระองค์ทางพระองค์ในพระองค์เราพูดพร้อมกับพระองค์และพระองค์พูดพร้อมกับเราครับพี่น้อง ก็นักบุญออกุสตินนักปราชญ์พระศาสนจักรผู้ยิ่งใหญ่ นักเทวศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับก็ได้ อธิบายอธิบายถึงพระเยซูเจ้า ในชีวิตของพระองค์ในคำอธิษฐานภาวนาของพระองค์ และชีวิตของมนุษย์เรา ว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นหนึ่งเดียวกันมันเป็นสิ่งที่ จะต้องดำเนินไปด้วยกันเพราะ พระเป็นเจ้าเพราะพระเยซูเจ้านั้นก็ ยอมถ่อมพระองค์ลงมาจากพระเป็นเจ้าจากพระผู้สร้างก็มารับสภาพ เหมือนกับสิ่งที่ถูกสร้างมาเป็นสิ่งที่ถูกสร้างมันเป็นมนุษย์เหมือนกับเราดังนั้นนี่คือสิ่งที่ อธิบายไม่ได้ด้วยเหตุด้วยผลแต่ว่า เราได้เชื่อมั่น ว่านี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงมีต่อมนุษย์เรานะครับหลังจากที่มนุษย์ได้ผิดพลาดได้ทำบาปนะครับ อันนี้เองพี่น้อง ใน ความเชื่อนะครับอันนี้บอกแล้วว่า ในความเชื่อคนที่มีความเชื่อคริสตชนทั้งหลายที่มีความเชื่ออย่างนี้ก็จะเข้าใจได้ ทันทีว่ากำลังหมายถึงอะไรกำลังหมายถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้ามีต่อมนุษย์แต่อย่างไรก็ตาม พระเป็นเจ้าเองนั้นพระองค์ก็ไม่ได้บังคับมนุษย์พระองค์ก็ไม่ได้ ให้มนุษย์นั้นจะต้องถูกบังคับถูก ไม่ให้เสรีภาพหรือว่าถูกจำกัดเสรีภาพก็ไม่ใช่พระองค์ก็เชื้อเชิญแล้วก็ชี้แนะแล้วก็บอกว่านี่คือหนทางนี่คือความจริงนี่คือชีวิต นี่คือวิธีการที่จะเจริญชีวิตเพื่อจะได้กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งเหมือนเมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์มาในสวนเอเดนนั้นนี่คือ สิ่งที่เราได้รับฟังได้รับได้ยินกันแล้วก็ได้เข้าใจกันได้เชื่อในในในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ขอให้เราได้ร่วมกันนะครับ เป็นหนึ่งเดียวกันที่จะ วอนขอพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราทุกๆคนที่จะเฉลิมฉลองปัสกาในปีนี้อย่างดี ร่วมในมหาทรมานร่วม ในทางกางเขนของพระองค์แล้วก็เพื่อเราจะมีส่วนร่วมในการ รับสิริรุ่งโรจน์หรือว่าได้รับความสุขนิรันดรกับพระองค์ตลอดไปในสวรรค์นะครับนี่คือสิ่งที่เราทุกคนปรารถนานะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด